ราชรถราชยานและพระยานมาศสำหรับใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเริ่มบูรณปฏิสังขรณ์แล้วนะครับแต่ละหน่วยงานที่รับผิดชอบจะร่วมบูรณะกันอย่างสมพระเกียรติติดตามจากรายงานของคุณสุภชาติสุภเมธีครับ
วันแรกของการเริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถราชยานและพระยานมาศสำหรับใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ เนืองแน่นด้วยทีมช่างจากสำนักช่าง10หมู่กรมศิลปากร เจ้าหน้าที่กรมสรรพาวุธทหารบกและกรมอู่ทหารเรือที่ร่วมแรงร่วมใจทำงาน การบูรณะแบ่งเป็นงานไม้และเครื่องประกอบราชรถสำนักช่าง10หมู่รับผิดชอบ โครงสร้างเหล็กและขับเคลื่อนล้อกรมสรรพาวุธทหารบกเป็นผู้รับผิดชอบ ส่วนเชือกชักใช้ลากจูงกรมอู่ทหารเรือรับผิดชอบ พระมหาพิชัยราชรถกรมศิลป์ล้อกระจกบริเวณฐานเขียง ปรับพื้นผิวปรับลวดลายปิดทองประดับกระจกใต้ฐานใหม่โดยยึดตามรูปแบบโบราณเดิม เนื่องจากชุดเก่าชำรุดทรุดโทรม ส่วนผ้าม่านประจำยอดบุษบกและธงสามชายนั้นจะบูรณะเป็นลำดับถัดไป พร้อมทั้งขนย้ายราชรถน้อยพร้อมอัญเชิญพระที่นั่งราเชนทรยานไปบูรณะที่สำนักช่าง10หมู่จังหวัดนครปฐม
เรื่องของราชรถและพระราชยานก็ทุกองค์ก็จะต้องซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพที่ดีและก็ใช้เพื่อให้สมพระเกียรตินะคะกับงานพระราชพิธีในครั้งนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กรมสรรพาวุธทหารบกถอดประกอบชิ้นส่วนโครงสร้างเหล็กและขับเคลื่อนล้อพระมหาพิชัยราชรถและราชรถน้อยหมายเลขทะเบียนร9784ทุกชิ้นขนย้ายมาที่ศูนย์ควบคุมการซ่อม ก่อนการบูรณะซ่อมแซมเจ้ากรมสรรพาวุธทหารบกนำบวงสรวงให้การทำงานราบรื่น
คือเดิมเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าคือเรามีการปรับปรุงมาตลอดตั้งแต่ยุคก่อนนั้นแล้วนะครับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระพี่นาง เราปรับพัฒนาไปเยอะแล้ว และครั้งนี้ถ้าเกิดเรามีอะไรที่จะเสริมและให้ดีขึ้น เราก็จะทำ
พระมหาพิชัยราชรถซ่อมแซมไม่มากเช่นอุดรอยแตกร้าวของเนื้อไม้ตรวจสอบจุดยึดตรึงเปลี่ยนน็อตและสกรูซ่อมแซมระบบรับน้ำหนักที่ชำรุดโดยเฉพาะการรับน้ำหนักด้านหน้าและท้ายเกรินเปลี่ยนชุดบังคับเลี้ยวใหม่ ส่วนราชรถน้อยที่บูรณะล่าสุดเมื่อปี 2551 ในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาต้องซ่อมเปลี่ยนชิ้นส่วนช่วงล่างทั้งหมด สร้างล้อประดับใหม่ทั้ง4ล้อ เปลี่ยนคันเสริมสำหรับยึดพื้นเกรินใส่ล้อบังคับเลี้ยวเพื่อเสริมความแข็งแรง คาดบูรณะแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายนก่อนนำกลับไปให้สำนักช่าง10หมู่กรมศิลปากรทาสีประดับกระจกและออกมางดงามยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ สุภชาติสุภเมธีสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน